เงินไหลมา
เงินไหลมานี่ชื่อตามชื่อเลย
โอ้โหตรงตัวเลยตามชื่อมันเลย
ตระกูลไม้สุดฮิตเงินไหลมาด่างเหลืองด่างขาวด่างชมพูรู้สึกจะเงินไหลมาไปเห็นไปหาเจ้าของเจ้าของสวนเยอะมากเลยนะฮะ
ใช่ ครับ ถูก ไหลไปไหน
ไหลไปหาเขาฮะ
อ๋อ
คราวนี้อยากรู้เรื่องของไม้มงคลที่เป็นไม้ประดับบ้าง
เอางี้มันเยอะมากจริงพี่
ครับ
แต่เดี๋ยวผมขอดูโพยกันได้ไหม
วันนี้เรามาในหัวข้อเลือกไม้มงคลจัดสวน เรายังอยู่กันกับพี่ดอสเช่นเคยนะครับนะครับพี่ดอสจากเพอร์โกล่านะครับเป็นนักออกแบบสวนนะครับในฐานะที่พี่ดอสเป็นนักจัดสวนมาโชคโชนแล้วเนี่ย
ครับ อ่า ครับ ครับ
คราวนี้อยากรู้เรื่องของไม้มงคลที่เป็นไม้ประดับบ้าง
เอางี้มันเยอะมากจริงพี่
ครับ
แต่เดี๋ยวผมขอดูโพยกันได้ไหม
เอาเลยพี่
มีโพยนะ
ผมเข้าใจว่ามันเยอะจริง
โอเค
โอเคเอามา มีอะไรบ้างไหนดูซิโหพี่นี่เลยครับว่ามาพี่
ๆมีอะไร
ตัวแรกเลยนะฮะ
อ่า
ต้นแก้วครับ
ต้นแก้วครับ
อ่าครับต้นที่สองครับพี่
ครับ
โกศล
โกศล
นะครับ วาสนา
วาสนาอ่า
มะยม
มะยม
นะครับกวักมรกต
กวักมรกตเดี๋ยวชื่อจำได้
นะครับนี่ไผ่สีสุกอีกตัวหนึ่งนะครับ
ไผ่ที่สุขมาอีกแล้ว
พุทธสุภโชค
พุทธสุภโชค
ครับเงินไหลมา
เงินไหลมาชื่อดี
พุทธรักษา
พุทธรักษารักษาไว้
และก็ธรรมรักษา
ธรรมมารักษารักษาธรรมมา
ครับใช่แล้ว
อ่าแต่ละตัวมันมียังไงพี่ตัวแรกเลย
อย่างแก้วเนี่ย
อ่าต้นแก้วเนี่ย
ครับคนก็เชื่อว่าปลูกแล้วเนี่ยนะครับเป็นแก้วตาดวงใจ
อืม อ๋อชื่อของต้นไม้จะไปเชื่อมโยงกับทัศนคติทางความเชื่อนิดนึงอ่าเป็นแก้วตาดวงใจเป็นที่รักแหละ
นะครับ ใช่ ใช่ครับ ครับ ใช่แล้วครับ
อ่า
ตัวที่สองนะครับ
ครับ
ครับโกศล
โกศลเอยมันหมายความว่าไงพี่มันจะยังไงอ่ะ
นะครับ มีกุศลผลบุญ
อ๋อมีโกกุศลนั่นเองโกศลก็คือกุศลนั่นแหละอ๋อ
ใช่ ใช่แล้ว
เป็นเป็นคล้ายๆพ้องเสียงอ่าครับผม
ครับ อ่าใช่แล้วพี่บัส ครับ อีกตัวครับพี่
ครับ
วาสนา
วาสนาชื่อตรงๆเลย
ใช่แล้วครับ
ปลูกมาปุ๊บนี่เส้นฝ่ามือนี่ทะลุมันเส้นวาสนาที่ทะลุมันถึงนิ้วกลางเลยนะฮะ
โอ้โหทะลุใช่ทะลุนิ้วไปเลยพี่โอ้โห
อันนี้คือชื่อบอกเลยวาสนาอ่าเห็นเขาบอกว่ามันต้องมีดอก
ใช่ใช่แล้วครับ ความเชื่อเนาะบอกว่าถ้ามีดอกแล้วเนี่ยก็จะมีเงินไหลมาซับ
อ่า โอ้โหยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลย
มีทรัพย์มีสมบูรณ์พูนสุขอ่าประมาณนั้น
อ่า แสดงว่าคุณอุดมสมบูรณ์ไง
ถูกต้องครับ
นั่นไงเป็นอย่างนั้นครับ
ใช่ครับพี่
ต่อมา
มะยม
มะยมนี่เห็นแล้วอยากจะจิ้มกะปิมากพี่ได้ยินชื่อแล้ว
โอ้โห
มันยมยังไงฮะ
คนโบราณเนี่ยเขาปลูกหน้าบ้านเลยพี่
ครับ อ๋อมานิยมชมชอบ
ถูกต้องครับบ้านไหนปลูกนะครับพี่บ้าก็จะไปหน้าบ้านเลย
ผมก็จะไปเตรียมกะปิมาเด็ด
โอ้ย
ตำมายมเลยนะ
โอ้โห
แล้วมะยมเนี่ยพี่
ครับพี่
ถ้าผมอยากจะปลูกเนี่ยมันต้องมีการดูแลรักษาอะไรเป็นพิเศษไหม
มะยมใช่ไหมฮะเราปลูกก็คือเราเอาดินที่เป็นแบบดินร่วนๆหน่อย
อืม อืม
นะครับแล้วก็ให้เขาเนี่ยได้ระบายน้ำดี
อืม
นะครับผมว่าไม่ว่าจะเป็นพืชไม้ผลอะไรแล้วแต่เนี่ยถ้าดินอุดมสมบูรณ์ดีระบายน้ำดีเขาก็จะออกดอกออกผลให้เราก็พี่บาส
อืม คนมันก็จะมาเด็ดเยอะ
ใช่
บ้านนี้มะยมเยอะเว้ย
ครับ
คนก็จะมาเยอะ
ใช่ครับ นอกจากมะยมนะครับมันก็จะมีอย่างเช่นพวกมะม่วงมะขามก็ได้
ครับ โอ้มะหมดเลยนะมะยมมะมะม่วงมะม่วงก็มีมีคุณนะ
ใช่ตระกูลมะ ครับ อ่า
มะมะขามนี่คือยังไงพี่
ครับก็รู้สึกเกรงขามดูมีบารมี
อ๋อแต่ถ้าหลังจากใกล้ๆสิ้นเดือนแล้วผมจะไม่ผมก็จะมีมะเนี่ย
ครับ อ๋ออะไรมะอะไรฮะ
มามีตังแล้ว
วาย
มามีตังแล้ว
อันนี้ไม่มงคล
ไม่ใช่แล้วพี่
ต่อมาพี่ยังไงฮะ
ครับ กวักมรกตครับกวักมรกต
กวักมรกตชื่อนี้จำได้เห็นปลูกกันในบ้านเยอะๆใช่ไหมครับอืม
ใช่ครับ เป็นไม้ที่ปลูกเลี้ยงง่ายด้วย
เออเลี้ยงในบ้านได้ไหมพี่
นะครับแล้วก็ปลูกในบ้านได้เอาไปประดับตามโต๊ะทำงาน
อ่า เออเห็นอยู่
ตามคอนโด
อ๋อ
นะครับอันนี้สบายๆครับ
แล้วกวักมรกตคุณสมบัติเป็นไงพี่
ตามชื่อเลยครับพี่ ควิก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 
มาเร็วๆ
ควิกควิกอ่า
อ๋อกวักแต่เรื่องดีๆกวักทรัพย์นะอ๋อก็กวักมรกตนะนะ
กวักซับกวักซับ อ่าครับ ใช่ครับ
กวักทรัพย์นั่นเองนะครับก็ไปตั้งกันตามแบบ
ถูกครับพี่
มุมบ้านเยอะหน่อยอ่าโอเค
ใช่ครับพี่
ต่อมาครับพี่
ครับไผ่สีสุขครับ
ไผ่สีสุกมันข้อดียังไงฮะ
ก็ทำให้เราเนี่ยอยู่ร่มเย็นเป็นสุข
สีสุกอันนี้ก็เป็นไม้ประดับเหมือนกัน
ใช้เป็นไม้ประดับเหมือนกันครับไผ่สีสุขนะครับ
อืม อ่า ครับผม
อีกตัวหนึ่งครับพุทธสุปโชค
อันนี้คือสรรพคุณยังไงพี่
นะครับตามชื่อมันอีกเลย
ยังไงฮะ
สุภ
สุภ
โชคก็คือโชคลาภ
โชคก็คือโชคลาภนั่นเอง
ใช่แล้ว
ครับผม
ยังมีอีก
ยังมีอีกฮะ
นะครับเงินไหลมา
เงินไหลมานี่ชื่อตามชื่อเลย
โอ้โหตรงตัวเลยตามชื่อมันเลย
ก็คือเงินเงินไหลมาเอ๊ะไอ้เงินไหลมานี่คือซินโกเนียมอ่ะตระกูลที่เราเป็นไม้สุดฮิตกันเงินไหลมาด่างเหลืองด่างขาวด่างชมพู
ใช่ ใช่ ครับ ครับใช่
ล่าสุดรู้สึกจะเงินไหลมาไปเห็นไปหาเจ้าของเจ้าของสวนเยอะมากเลยนะฮะ
ถูก ถูกครับ
เพราะตอนก็เป็นกระแสก่อนหน้านี้นะ
ใช่แล้วครับพี่
ก็จริงเงินไหลมาจริงแต่มันสวยจริง
โอ้โหไหล ไหลไปไหนฮะ
ขายดิบขายดี
ไหลไปไหน
ไหลไปหาเขาฮะ
อ๋อ ครับ
ครับต่อมาฮะ
อีกสองตัวนะครับพี่ก็คือพุทธรักษา
ครับ พุทธรักษา
กับธรรมรักษา
มันยังไงฮะสองตัวนี้
ครับสองคือสองตัวเนี้ยมันอยู่ในปูนที่ใกล้ๆกันนะครับ
ครับผม
พุทธรักษานี่ก็ตามชื่อเขาเลย
อ๋อก็รักษา
ก็คือเกี่ยวกับเรื่องพุทธรักษาทางศาสนาพวกนี้
อ่าบำรุงธนุบำรุงศาสนาพุทธรักษาครับผม
ถูกต้องครับใช่ครับแล้วก็ธรรมรักษา
ธรรมรักษา
ตัวนี้ก็คือก้ามกุ้ง
ก้ามกุ้งต้นก้ามกุ้งนั่นเอง
ใช่ครับใช่ครับเขาก็เอานิยมไปไหว้พระ
ครับ อื
ได้
ม
นะครับ
เหมาะสมมาก
เหมาะ เหมาะกับพี่บาสเลย
ผมก็เป็นคนธรรมะธรรมโมก็จะมีต้นพวกนี้เยอะในบ้าน
ครับ เข้าวัดบ่อย
เข้าวัดฮะไปเก็บตังในตู้ครับผม
ครับ โอ้ย
คราวนี้ความเชื่อเรื่องของไม้มงคลพี่ในต่างชาติเองเนี่ย
ครับ ครับ
มีบ้างไหมพี่ใกล้ๆบ้านเราก็ได้
ก็จะมีใกล้ๆบ้านเราเลยคือเมืองจีนเลย
เออ เมืองจีนเขามีใช่ไหม
นะครับอย่างเช่นพวกส้ม
อ่าส้ม
นะครับเขาก็จะเอามาตั้งที่หน้าบ้าน
อืม
นะครับก็อยากให้บ้านนี้ร่ำรวย
อ๋อ
นะครับก็มีส้มตั้งไว้หน้าบ้านเลยใช่
อ๋อเวลาเขาไหว้เนอะเขาไหว้ส้มโอเค
ใช่ครับแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งพี่
มีอีกไหม ครับ
อันนี้ถ้าใครแต่งงานโดยพิธีแบบจีนเนาะ
อืม อืม
ก็จะได้ถือกันเลย
ถืออะไรฮะ
นะครับเขาเรียกว่าต้นซุงเช่าหรือชื่อไทยเนี่ยเขาเรียกว่าซุ้มกระต่ายเขียว
ครับ ซุ้มกระต่ายเขียวอู
หรือว่าว่านเมียหลวงเหมาะมากเหมาะสำหรับพี่บาสเลยอันนี้
ผมแบบมีหัวใจดวงเดียวถึงแม้จะมีสี่ห้องก็ตาม
อุ้ย
ในห้องมีสอง partition ฮะ
ครับ
ในสอง partition มีอีกสี่ชั้นฮะ
โอ้โหซับซ้อนมากเลย
ซับซ้อนเยอะฮะ
โอ้โหผมไม่กล้าอยู่กับพี่แล้ว
ครบถ้วนไปแล้วนะครับสำหรับไม้มงคลที่เป็นไม้ประดับนะครับฝากติดตามบ้านและสวนปรึกษาหารือกันต่อๆไปนะครับชอบกดไลค์ถูกใจก็กดแชร์นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะพบกับพี่ดอสมาอีกเรื่อยๆคงจะรบกวนกันอีกนะฮะ
ครับพี่ ครับพี่
ฝากติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับ อี พี หน้าจะมีเรื่องอะไรก็ บ้านและสวนปรึกษาหารือครับ